สวัสดีค่ะก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีครับ พบกับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนประจำวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ครับมาเบิ่งลักษณะอากาศกันก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับ บริเวณความกดอากาศสูงนะครับ หรือมวลอากาศเย็นนะครับ พัดปกคลุม บริเวณตอนบนของประเทศไทยนะครับ ในขณะที่มีหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับ ปกคลุมบริเวณ ประเทศกัมพูชานะครับเฮ็ดให้นะครับ มีลมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ กับลมตะวันออกนะครับ พัดปกคลุมนะครับ ผมกับลักษณะเช่นนี้นะครับก็เฮ็ดให้ บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮานะครับก็จะมีฝนตก เป็นฝนตกหลายพื้นที่นะครับผม ครับผมภาพถ่ายดาวเทียมนะครับ จากที่เห็นนะครับ ตอนนี้นะครับ บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮานะครับก็จะมีเมฆปกคลุมเป็นส่วนหลายนะครับ ผมแดดก็สิน้อยนะครับ ครับมาเบิ่งเรดาร์ตรวจอากาศจังหวัดขอนแก่นนะครับ ตอนนี้นะครับจากที่ปรากฏนะครับก็สิเห็น มีฝนตกกระจายหลายพื้นที่นะครับเพราะว่าที่เป็นจังหวัด ขอนแก่นนะครับ ชัยภูมินะครับ ผม มหาสารคามกาฬสินธุ์นะครับแล้วก็ ส่วนอื่นมีเป็นปลาปลายนะครับ ผม ต่อมานะครับเรดาร์ตรวจอากาศสกลนครนะครับ ตอนนี้นะครับก็ที่เห็นกลุ่มฝนขนาดใหญ่นะครับ ตกบริเวณเวียดนามประเทศเวียดนามนะครับแล้วก็ประเทศ ลาวครับผม ครับผมมื้อนี้นะครับ ผม มีฝนหรือฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่นะครับส่วนหลายก็จะเป็นจังหวัดกาฬสินธุ์มหาสารคามขอนแก่นและก็ชัยภูมินะครับ อุณหภูมิสูงสุดมื้อนี้นะครับให้ที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ องศาเซลเซียสนะครับ ส่วนต่ำสุดนะครับคือ สิบเก้าถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียสครับผม ครับมาเบิ่งอุณหภูมิรายจังหวัดนะครับของบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮานะครับ อุณหภูมิสูงสุดมื้อนี้นะครับให้ที่ สามสิบ องศานะครับอยู่ที่จังหวัดเลยนะครับ ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดให้ที่ ยี่สิบเอ็ด องศานะครับมีจังหวัดเลยสกลนครนะครับบึงกาฬและก็นครพนมครับผม ครับมาเบิ่งคาดหมายเจ็ดมื้อข้างหน้านะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า นะครับยังคงให้ฝนร้อยละสามสิบของพื้นที่นะครับเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ตั้งแต่วันที่ สามสิบ นะครับแล้วก็ฝนก็สิลดลงนะครับเหลือร้อยละยี่สิบนะครับแต่ก็ตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด หนึ่ง สอง สาม นะครับก็ที่ให้ฝนร้อยละสิบของพื้นที่และก็น้อยลงนะครับผม ครับสำหรับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนกับผมก็มีเพียงแค่นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน